สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเรียนกับโค้ชโชคสอนเลขนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ เราจะเรียนในหัวข้อหรมและครนเหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราจะเรียนหัวข้อย่อย การหาจำนวนตัวประกอบ การหาจำนวนตัวประกอบ
เอาเจ้าเสือเจ้าเป็นคนเก่งและก็ดูมาก่อนแล้วเล่าเพื่อนฟังสิ
ได้เลยครับ เอาเจ้านกแก้วจะแยกตัวประกอบเป็นหรือยังเป็นแล้วครับเป็นแล้วครับ สุดยอดเลย เพราะฉะนั้นก็เรียนเรื่องนี้ได้โดยง่าย จากที่เราเคยทราบว่า สิบสอง มีตัวประกอบคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง ซึ่งมีจำนวนหกตัว แต่ถ้าเราต้องการหาเฉพาะจำนวนตัวประกอบ เราก็สามารถดำเนินการได้ดังนี้ หนึ่ง ให้แยกตัวประกอบของจำนวนที่ต้องการหาจำนวนตัวประกอบก่อน ข้อสอง เราก็เขียนผลการแยกตัวประกอบให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง แล้วข้อสามก็นำเลขยกกำลังของแต่ละตัวประกอบ มาบวกด้วยหนึ่งแล้วคูณกันก็จะได้จำนวนตัวประกอบตามที่ต้องการ อย่างเช่นเราต้องการหาจำนวนตัวประกอบของสิบสอง เราก็จะดำเนินการดังนี้ จากสิบสอง เราแยกตัวประกอบได้สองคูณสองคูณสามแล้วเขียนผลการแยกตัวประกอบก็จะได้สองยกกำลังสองคูณสามกำลังหนึ่งเพราะว่าสองคูณสองเท่ากับสองกำลังสองและสามก็เท่ากับสามยกกำลังหนึ่ง แล้วก็นำเลขยกกำลังที่หาได้นะครับมาบวกด้วยหนึ่งแล้วคูณกันก็จะได้จำนวนตัวประกอบตามต้องการ อ๋อเข้าใจแล้วอันดับแรกต้องแยกตัวประกอบแล้วเขียนตัวประกอบให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง แล้วนำเลขยกกำลังของตัวประกอบแต่ละตัวมาบวกด้วยหนึ่งแล้วคูณกันก็จะได้จำนวนตัวประกอบตามต้องการ อืมเจ้านกแก้วเจ้าเยี่ยมมากเลยไหนถ้าเข้าใจแล้วลองหาจำนวนตัวประกอบของยี่สิบสี่ดูสิครับครับครับ จากที่เราทราบว่า ตัวประกอบของยี่สิบสี่มีแปดตัวคือหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง ยี่สิบสี่
แต่ถ้าเราต้องการหาเฉพาะจำนวนตัวประกอบก็แยกตัวประกอบก่อนได้ ยี่สิบสี่เท่ากับสองคูณสองคูณสองคูณสามแล้วก็เขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังก็จะได้สองยกกำลังสามคูณสามยกกำลังหนึ่ง แล้วก็นำเลขยกกำลังของแต่ละตัวมาบวกด้วยหนึ่งแล้วคูณกันก็จะได้จำนวนตัวประกอบตามต้องการ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว สุดยอดเลยเจ้านกแก้วข้าดีใจด้วยที่เองเข้าใจและหาตัวประกอบหาจำนวนตัวประกอบได้โดยง่ายโอ้ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ก็มันไม่ยากเลย ก็คือหนึ่งแยกตัวประกอบ แล้วก็นำผลการแยกตัวประกอบ มาเขียนในรูปเลขยกกำลัง แล้วนำเลขยกกำลังมาบวกหนึ่งคูณกันเท่านั้นเอง
เข้าใจแล้วทำไปฝึกหัดตรวจตามเฉลยนะครับ มีปัญหาปรึกษาครูก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมออกกำลังกายทุกวัน ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ทานผักผลไม้เยอะๆ และสุดท้ายก็ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ สมองจะได้แจ่มใสสุขภาพจะได้แข็งแรง
สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง